สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะพามาชมต้นไม้ใบสวย ที่เรียกว่าต้นว่านเสน่ห์จันทร์ค่ะ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์จริงๆแล้วเขาก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็จะมีหลายชื่อมากๆเลยค่ะ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ ตอนนี้คนก็เริ่มจะหันมานิยมปลูกแล้วก็เริ่มเก็บสะสมกันมากขึ้นแล้วค่ะ ก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันหลักหมื่น จนถึงหลักแสนเลยนะคะ แล้วแต่ความสวยของแต่ละต้นแต่ละสีแต่ละชนิดค่ะ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์ก็เป็นต้นไม้ใบสวยที่เลี้ยงง่ายค่ะ นิยมอยู่ในที่ร่มลำไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาให้ชมถึงความแตกต่างสำหรับว่านเสน่ห์จันทร์ดำและว่านเสน่ห์จันทร์เขียวค่ะ ซึ่งทั้งสองชนิดนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงที่จะแยกแทบไม่ออกเลยนะคะ มาดูลักษณะใบเขาค่ะ ขวามือก็จะเป็นว่านเสน่ห์จันทร์ดำค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นว่านเสน่ห์จันทร์เขียวค่ะ มีลักษณะใบที่คล้ายกันมากเลยนะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์ดำค่ะ ก็จะมีสีเขียวเข้มกว่า ว่านเสน่ห์จันทร์เขียวค่ะ ดูลักษณะก้านใบค่ะ ลักษณะก้านใบก็จะมีสีเขียวเข้มกว่ากัน ไม่มากเลยนะคะ แต่ถ้าว่านเสน่ห์จันทร์ดำเริ่มมีอายุมากขึ้น ใบเขาและลำต้นเขาก็จะยิ่งมีสีดำและคล้ำขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นส่วนของลำต้นค่ะ ดูเผินๆก็จะแยกแทบไม่ออกเลยนะคะ ซึ่งราคาซื้อขายในขณะนี้ก็ยังมีความใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ ลักษณะทรงใบและทรงพุ่มก็มีความคล้ายคลึงกันมากเลยค่ะ แต่ถ้าว่านเสน่ห์จันทร์ดำออกดอกเมื่อไหร่นะคะ ดอกเขาก็จะมีสีดำ ซึ่งมีสีเดียวกับลำต้นแล้วก็สีเดียวกับใบค่ะ จุดสังเกตง่ายๆแค่นี้เองค่ะ พอจะแยกกันออกหรือยังคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีสีที่เขียวเข้มนะคะ เป็นสีแบบสีเขียวขี้ม้าค่ะ ค่ะ ลักษณะใต้ใบเขาก็จะมีกระดูกที่ชัดเจนนะคะ เส้นลายใบก็ชัดเจน ก็จะเหมือนกันค่ะ ทั้งสองชนิดนี้ เนี่ยค่ะ ใต้ท้องใบก็จะมีลักษณะเดียวกันจนแทบแยกไม่ออกเลยนะคะ ส่วนลักษณะการเจริญเติบโตเขาก็จะเลี้ยงง่ายทั้งสองชนิดเลยค่ะ นี้เราก็จะเลี้ยงไว้ที่ร่มลำไรนะคะ เลี้ยงไว้ตรงที่มีแสงแดดผ่านค่ะ นี้เราก็จะเลี้ยงไว้ใต้สแลนนะคะ สแลนนี้เราก็จะให้แสงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ร่มได้แต่ต้องมีแสงผ่านนะคะ อันนี้หรือใครจะปลูกเอาไว้ในอาคารข้างบ้าน เป็นไม้จัดสวนที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นว่านเสน่ห์จันทร์ชนิดต่างๆที่เราได้ผ่าเหง้าเขาไว้ค่ะ ต้นเล็กนี้ก็เป็นว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ ต้นนี้ก็เป็นว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ เป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ นี้ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าใครจะขยายพันธุ์ก็เป็นการยกยอดค่ะ ยกยอดแล้วเราก็ผ่าเหง้าเขาค่ะ นำไปชำด้วย ขุยมะพร้าวสับนะคะ หรือว่าดินที่ผสมกับใบไม้แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้ค่ะที่เราได้ทำการขยายพันธุ์ไว้ค่ะต้นว่านเสน่ห์จันทร์สามารถรดน้ำได้ทุกวันเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ชอบร่มแล้วก็ชอบความชื้นค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นว่านเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะ ก็จะมีลักษณะใบที่กลมมนนะคะ ก็จะมีความสวยที่เด่นชัดค่ะส่วนราคาซื้อขายนะคะที่เราเคยได้รับมาค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์เขียวก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเง่า หนึ่งร้อย บาทรวมส่งค่ะ แต่ถ้าเป็นว่านเสน่ห์จันทร์ดำนะคะ เราก็จะได้มาในราคา สี่เง่ารวมส่ง หนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมน อันนี้ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นค่ะ หนึ่งเง่ารวมส่ง หนึ่งร้อย บาทนะคะ นี้เราก็จะได้มาเป็นเง่าค่ะ แล้วเราก็จะนำมาเพาะเอาไว้ค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็ได้ทำการปลูกเอาไว้นะคะ ประมาณ ห้า เดือนแล้วค่ะ ก็เรียกว่าเป็นต้นไม้ใบสวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าเลี้ยงง่ายแล้วก็สามารถปลูกประดับบ้านไว้ค่ะ อันนี้ก็เป็นว่านมงคลที่ควรหามาปลูกนะคะ ปลูกแล้ว ก็ช่วยส่งเสริมให้เราได้ มีเสน่ห์แล้วก็เสริมโชคเสริมลาภค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์ ชนิดต่างๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ